เดี๋ยวพี่น้องเก็บ พอดีเอาไปฝากพี่น้องเฮา เลือกเอาแต่หน่วยสุกงามๆ ฮะ สุกหลายเดี๋ยว ปาดโธ่ มาเอามาใส่นี่ก็ได้เนี่ย ใส่ถุงเดียวกันเนี่ย เอา
นี่ข้อยเก็บไปฝากเขาไหม
เอาเก็บไปฝากให้เจ้าเด้ ไว้กินนำ บ่าวเล่ก็หาเก็บคือกันครับพี่น้อง ช่วงเช้า เบิ่งให้เจ้านำเด้อ เนี่ยพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบ่เก็บขายครับ ชมบรรยากาศตอนเช้าเหมือนกันครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็ปลอดภัยดี ไม่มีสงครามครับพี่น้อง บ่มีการสู้รบกัน แรงงานไทยเฮาเฮ็ดงานปกติครับ ทำงานปกตินะครับ โอ้ แป๊บเดียวได้หลายตัวเนี่ยพี่น้อง บ่กี่ต้นนะครับเนี่ย นี่ครับ คราวเดียวพี่น้อง คราวเดียว เต็มถุงครับพี่น้อง แบบนี้ มาตรฐานครับ ไปฝากพี่น้องแรงงานไทยเฮามื้อแลงพอดีครับพี่น้อง เลิกงานไป พี่น้องมายาม นี่ครับ แป๊บเดียวพี่น้อง 4 โล 5 โลแล้ว หาเลาะไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศเพิ่น ชมบรรยากาศเพิ่นเก็บบักม่วงนำกันครับพี่น้อง โอ้ สุกหลาย ตัวหน่วยงาม บ่าวน้อยก็จะเลือกเอาหน่วยแก่นๆเนี่ย เพื่อเพิ่นจะได้กินหลายมื้อครับพี่น้อง เอาหน่วยสุกไปหลายมันก็อยู่บ่ได้หลายมื้อนะครับ ครับ เก็บออกก่อน เพราะว่าคันเฮาบ่เก็บออก เพิ่นเก็บมาเพิ่นก็จะเอาทิ้งครับพี่น้อง บ่ทิ้งก็หล่นลงพื้นนะครับ สำหรับหน่วยสุกครับ แต่เสียดายหลายพี่น้อง ก็เป็นบ้านเฮาไปเฮ็ดม่วงแผ่นเนาะครับ คือสิคักครับ ดกๆครับ เดี๋ยวบ่าวน้อยก็จะวางไว้นี่ก่อนพี่น้อง หนักแล้ว เดี๋ยวค่อยจะมาเก็บใหม่ พาพี่พาน้องชมบรรยากาศ ที่ว่าแรงงานไทยเฮาเพิ่นเก็บบักม่วงก่อนครับ อันนี้ร่องผู้ใดเนาะร่องนี่ พ้อหน่วยสุกเล็งมาคือเก่าแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าสูงเอาบ่ถึง คุณครับ สูงๆเอาบ่ถึง นี่ครับ เอาไว้ก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยจะเอาถุงมาหาเก็บครับ เอาคือได้หน่อยแท้ ร่องผู้ใดนี่เนาะ ยังทันได้เต็มอยู่ตัวนี้ <laughs> คนศรีลังกาเพิ่นเก็บกันสามคนครับพี่น้อง เพิ่นก็เลยเต็ม เพิ่นเลยได้หลาย คนไทยเฮาก็เก็บกันสองคนนะครับ สองคนต่อบล็อก เอา สู้ๆครับ สู้ๆ บ่มีสงครามแล้ว ปลอดภัยดี นี่ครับ เอาหล่อนๆนะครับ ข้างล่างก็มีหลาย คุณ สองคนครับร่องนี่ คุณ เออ สู้ๆ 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 บ่สู้ก็บ่ได้ล่ะ ได้มาแล้ว <laughs> ครับพี่น้อง มา 10 คนครับพี่น้อง อยู่ป่านี่เก็บอยู่ 10 คน ครับ นี่ครับ สวนมะม่วงประเทศอิสราเอลนะครับ พันธุ์โอเมลครับพี่น้อง งามๆครับ มะม่วง จะออกสีม่วงครับพันธุ์นี่ ม่วง พอมันสุกแล้วมันก็จะออกแดงๆหน่อยนึงนะครับพี่น้อง ครับ อันนี้ร่องผู้ใดเนาะครับนี่ โอ้ เก็บทางพุ่นครับร่องนี่ นี่ พาชมบรรยากาศนำกันครับพี่น้องครับ กะบ่ยาวครับ แบบว่าย่างตรวจเพิ่นไปนำ ชมบรรยากาศไปนำครับพี่น้อง นี่ครับ แรงงานไทย อันนี้มายานะครับนี่ พันธุ์มายา ตัวนี้เพิ่นบ่เอาเด้อหัวหน้า พันธุ์มายานี่ มายานี่ หน่วยสุกเอาไว้กินเลยนะครับ นี่ครับ ฮู้จักอยู่ตั๊วหัวหน้า นี่พันธุ์นี้บ่เอานี่ พันธุ์นี้บ่เก็บนี่ เขียวๆ แบบนี้
ครับผม
เออ นี่ครับ เก็บร่อนๆ นะครับ แรงงานไทยเราสู้ๆ ครับพี่น้อง ไม่มีสงครามแล้วช่วงนี้ นี่ครับ ดกครับพี่น้อง พันธุ์ป่านี่ครับ ดก โอ้ ทางนี้คือจวดแต่ใกล้เต็มแล้ว เก็บบ่หล่อน นี่ครับ เห็นกำมานี่เช็ค
לא הרבה לא נקי.
เย็นๆ อันนี้เช็ค
תגיד צ'נצ'ן.
อันนี้เช็คกับคน
גם
ครับ
תאילנד מזלג כל הזמן צ'ק, תסתכל.
มีสกิน เดี๋ยวพี่น้อง บ่หล่อนครับ หลาย ห้ามข้ามครับพี่น้อง เก็บให้เบิดเพราะว่าแพง ราคาหลายบาท หัวหน้าว่างเพิ่นก็จะมาเช็คนำผม หัวหน้าอีกผู้หนึ่งเด้ ร่องนี้เด้ บอกเพิ่นเด้อ กลับมาเอาเด้อ เอาให้หล่อนทุกต้น เช่น อันนี้สกิดกำ
עבודה פה.
ออนแมทบ่ะ ใช่ไหม กำศรีลังกา กำอันนี้สกิดศรีลังกา กำอัตตาสกิด เดี๋ยวพี่น้อง ทางเทิงเพิ่นเอายังบ่หล่อนครับพี่น้องนี่
נוי, צ'נצ'ן צריך צ'ק.
เด้อ
לא לישון.
มันครับ หัวหน้ากลับมาเอาในเรื่องบ่หล่อน ที่มันไล่ไม้เบียดเต็มอยู่นำหัวมันนะครับ นี่
גם פה מישהו שורה.
เช่น นี่สปีกอากลชูวะ นี่มันบ่หล่อน เก็บให้หล่อนๆ เนี่ย เหลือหลาย <laughs> นี่ครับพี่น้อง จะเบิ่งไปสู่ร่องแล้วครับพี่น้อง หัวหน้าเพิ่นก็มาเบิ่งนำ นี่ครับ บรรยากาศก็สิประมาณนี้ครับสำหรับเช้านี้นะครับ จักหน่อยก็จะวุ่นวายจักหน่อย เพราะมันเก็บเต็มแล้วก็จะได้ไปล้างครับพี่น้อง อ้าว สู้ๆ คนหนองหานครับพี่น้องนี่ บ้านอิหยังก็ บ้านดอนกอย เดี๋ยวเช็คผู้บ่าวบ้านดอนกอยก่อน ร่องผู้ใดร่องนี่
ร่องนี้เขาเจ้าซุ่มไปป่าใหม่
บ่ แต่ว่าบัดนี้อันอีกผู้ใดมาเก็บอยู่นี่นะ เออ กลับมาเล็มให้เพิ่นนี่เด้อ นี่ มันมีหลายนะบ่หล่อน ที่หน่วยส่ำนี้ก็เอา นี่แหละครับพี่น้อง เมื่อวานนี้เพิ่นเก็บนำกันแล้ว บัดนี้คนใหม่ คนที่เก็บอยู่ร่องนี้เมื่อวานนี้นะครับ เพิ่นไปอีกป่าหนึ่ง ไปอีกป่าหนึ่ง แล้วบัดนี้ผู้นี้เพิ่นมาเก็บนำก้น เพิ่นก็ไปเริ่มใหม่ มันบ่หล่อนแต่เมื่อวานครับพี่น้อง ก็ต้องให้เพิ่นมาเก็บนะครับ เพราะว่าเพิ่นเปลี่ยนกัน เพิ่นบ่อยู่ร่องเก่านะครับ อีกร่องหนึ่งครับ นี่ครับ ตรวจเช็คทุกร่องนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมก็จะตรวจเช็คเพิ่นเบิดแล้วก็จะไปเก็บบักม่วงสุกอีกครับพี่น้อง นี่ครับ ต้นนี้ยังทันได้แล้ว อ๋อ ต้นนี้ยังทันได้แล้วครับ บ่เป็นหยัง นี่ครับ ตรวจเช็คไปเรื่อยๆ ครับพี่น้องครับ บรรยากาศก็สิประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวบ่าวน้อยก็จะไปย่างเบิ่งอีกรอบนึงนะ ก็จะไปเก็บบักม่วงสุก พอได้ฝากพี่ฝากน้องเฮาช่วงเช้ามีเวลาครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศการทำงานที่ประเทศอิสราเอลครับพี่น้อง เก็บมะม่วงสุกนะครับ เอ้ย เก็บมะม่วงส่งโรงงานครับพี่น้อง หน่วยสุก แต่ว่าบ่าวน้อยจะมาเก็บเอาไว้กินมาฝากพี่น้องครับ นี่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆ น้องๆ และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาโดยตลอดครับผม ครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ พี่ๆ น้องๆ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ สวัสดีท่านผู้ชมครับผม มื้อนี้น้อยโคกกลางก็พามาเก็บบักม่วงคือเก่าครับพี่น้อง แต่ว่าเป็นพันธุ์โอเมลครับพี่น้อง มะม่วงพันธุ์โอเมลนะครับ นี่ครับ มื้อนี้ก็จะเก็บอยู่ 10 คนครับ สำหรับป่านี้ บ่าวน้อยจะพามาย่างเลาะพี่น้อง ก่อนเพิ่นจะเก็บนะครับ เลาะเอาหน่วยสุกออกครับพี่น้อง เอาเก็บไว้ฝากพี่ฝากน้องเฮานะครับ หน่วยสุก เพราะว่าเพิ่นบ่เอาหน่วยสุกครับอยู่นี่ จะเก็บแต่หน่วยแบบนี้ครับพี่น้อง เอาหน่วยแก่ๆ ใหญ่ๆ มันก็เริ่มสุกแล้วครับ สำหรับบักม่วงพันธุ์โอเมลนะครับ ก็จะย่างเช็คนะครับพี่น้อง เช็คเบิ่งว่าเพิ่นเก็บหล่อนบ่หล่อน เก็บดีบ่ดีนะครับ ก็จะได้บอกเพิ่น ต้นใดบ่หล่อนก็บอกเพิ่นเก็บนะครับ ช่วงเช้าก็จะมีเวลาจักหน่อยนะครับ เนี่ยครับ บ่าวน้อยก็จะย่างเลาะเบิ่งหน่วยสุกนำครับพี่น้อง พอได้เก็บไว้ฝากพี่ฝากน้องเฮา เพราะว่าหน่วยสุกเพิ่นจะบ่เอาขายครับพี่น้อง เพิ่นจะเอาแต่หน่วยดิบหน่วยเหิมนะครับ นี่ครับ นี่ก็สุกนะครับเนี่ย แต่ว่าหน่วยสุกจะบ่ค่อยใหญ่ครับ นี่ครับ ม่วงโอเมลสุกครับพี่น้อง เก็บครับพี่น้อง บ่าวน้อยเก็บ โอ้ มือเดียว นี่ครับ โอ้ นี่ก็สุกครับพี่น้อง นี่สุกหลายครับ ชมบรรยากาศนำกันครับพี่น้อง โอ้ บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาพี่น้อง นี่ครับ ภาพอาจจะสั่นๆ จักหน่อยนะครับ มาเฮ็ดงานเนาะครับ ก็บ่ได้เตรียมตัวปานใด คือหน่วยแบบนี้ครับพี่น้องนี่ นี่ไปบ่มได้แล้วครับพี่น้อง นี่เริ่มสุกแล้ว ก้นซอนนะครับ เก็บได้ครับ ยางจะหลายจักหน่อยครับสำหรับพันธุ์นี้ นี่ครับ โอ้ ครับพี่น้อง มีพันธุ์หนึ่ง มายาครับพี่น้อง มายานี่เพิ่นบ่เอาเด้อครับพี่น้อง มายานี่บ่เอา มันจะเป็นง่าทาบครับพี่น้อง ป่าเนี่ย แต่ก่อนเพิ่นทาบ บัดนี้ต้นมายาเพิ่นตัด เดี๋ยวมันแตกออกมาครับพี่น้อง มายาสุกครับพี่น้อง มายานี่แซ่บเด้อครับพี่น้อง มายา หอมแซ่บ สุกครับพี่น้อง เก็บ มายาจะคนละสีครับพี่น้อง จะแตกต่างกันอยู่ เวลาสุกเพิ่นก็จะเหลืองๆ ครับพี่น้อง นี่ครับ หน่วยก็จะบ่คือกันครับ หน่วยกลมๆ คล้ายๆ ม่วงแก้วบ้านเฮา โอ้ พี่น้อง ข้างบน สองหน่วยสุก แต่ว่าเอาบ่ถึงนะครับ โอ้ ทางนี้สุกหลายพี่น้อง มายา นี่ครับ นี่ครับ สองหน่วยบักใหญ่เลยพี่น้อง สองหน่วยบักใหญ่เลย งามๆ พี่น้อง มายาสุกแซ่บเลยครับพี่น้อง มายา แล้วแต่ผู้มักนะครับพี่น้อง โอเมลก็หอม หอมหวานครับ โอเมล หอมหวาน อู้ งามพี่น้อง มายา โอเมลนี่หอมหวาน กลิ่นจะแฮงครับพี่น้อง โอเมล กลิ่นแฮงคล้ายๆ กลิ่นไอ้ทุเรียนบ้านเฮาเลย สำหรับโอเมล หอมหวานครับพี่น้อง มายานี่ก็จะหอมหวานอมเปรี้ยวนิดๆ นะครับ แต่สำหรับโอเมลนี่จะบ่มีรสเปรี้ยวแล้วครับพี่น้อง จะหวานหอมคล้ายๆ หวานหอมคล้ายๆ บักม่วงไอ้น้ำดอกไม้บ้านเฮานะครับ แต่ว่ากลิ่นเพิ่นจะแฮงกว่าน้ำดอกไม้บ้านเฮาครับพี่น้อง อยู่สูงบ่ครับพี่น้อง ดกอยู่ครับสำหรับป่านี่นะครับ โอเมลครับพี่น้อง นี่ครับ บ่าวน้อยพาชมบรรยากาศนำกัน เดี๋ยวไปเบิ่งแรงงานไทยเฮาเก็บครับพี่น้องบัดนี้ เมื่อกี้เป็นคนศรีลังกานะครับ บ่ได้ถ่ายเพิ่นพี่น้อง เพิ่นจะบ่ค่อยอยากถ่ายนะครับ สำหรับคนศรีลังกา บ่อยากถ่ายคลิปนะครับ โอ้ ต้นนี้คือสุกหลายเลยครับพี่น้อง โพดโพอีหลีครับ ครับ เอาได้เบิดเด้อครับแบบนี้ นี่ครับ เอาไปมื้อสองมื้อพอดีกินพี่น้อง ป๊าด หลายเด้อพุ่นครับพี่น้อง สามหน่วย ครับ หน่วยนี้ก็ได้ครับพี่น้อง นี่ครับ หน่วยหนึ่ง โอ้ โอ้ หล่น นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวน้อยเก็บกองไว้ก่อน ค่อยเอามาใส่ถุงครับ ช่วงเช้าก็จะตรวจเพิ่นไปนำ โอ้ พุ่นหน่วยหล่นพี่น้อง หน่วยบักงามเลย บ่เอาดอกครับ หาเอาที่ว่าบ่ได้หล่น มันสุกหลายครับพุ่นน่ะ ป๊าด สุกหลายพี่น้องครับ พุ่น พุ่น แม่นเบิดครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวน้อยจะเลือกเอาแต่หน่วยงามๆ จักหน่อยหั่น มันหลาย ฮะ บ่มี บ่มี มีถุงเดียว เดี๋ยวพี่น้องเก็บ พอดีเอาไปฝากพี่น้องเฮา เลือกเอาแต่หน่วยสุกงามๆ ฮะ สุกหลายเดี๋ยว ปาโถ มา เอามาใส่นี่ก็ได้เนี่ย ใส่ถุงเดียวกันเนี่ย เอา
นี่ข้อยเก็บไปฝากเขาไหม
เอาเก็บไปฝากให้เจ้าเด้ ไว้กินนำ บ่าวเล่ก็หาเก็บคือกันครับพี่น้อง ช่วงเช้า เบิ่งให้เจ้านำเด้อ เนี่ยพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบ่เก็บขายครับ ชมบรรยากาศตอนเช้าเหมือนกันครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็ปลอดภัยดี ไม่มีสงครามครับพี่น้อง บ่มีการสู้รบกัน แรงงานไทยเฮาเฮ็ดงานปกติครับ ทำงานปกตินะครับ โอ้ แป๊บเดียวได้หลายแล้วตัวเนี่ยพี่น้อง บ่กี่ต้นนะครับเนี่ย นี่ครับ คราวเดียวพี่น้อง คราวเดียว เต็มถุงครับพี่น้อง แบบนี้ มาตรฐานครับ ไปฝากพี่น้องแรงงานไทยเฮามื้อแลงพอดีครับพี่น้อง เลิกงานไป พี่น้องมายาม นี่ครับ แป๊บเดียวพี่น้อง 4 โล 5 โลแล้ว หาเลาะไปเรื่อยๆ ครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศเพิ่น ชมบรรยากาศเพิ่นเก็บบักม่วงนำกันครับพี่น้อง พุ้น โอ้ สุกหลาย แต่หน่วยงาม บ่าวน้อยก็จะเลือกเอาหน่วยแก่นๆ เนี่ย เพื่อเพิ่นจะได้กินหลายมื้อครับพี่น้อง เอาหน่วยสุกไปหลายมันก็อยู่บ่ได้หลายมื้อนะครับ ครับ เก็บออกก่อน เพราะว่าคันเฮาบ่เก็บออก เพิ่นเก็บมาเพิ่นก็จะเอาทิ้งครับพี่น้อง บ่ทิ้งก็หล่นลงพื้นนะครับ สำหรับหน่วยสุก ครับ แต่เสียดายหลายพี่น้อง ถ้าเป็นบ้านเฮาไปเฮ็ดบักม่วงแผ่นเนาะครับ คือสิคักครับ ดกๆ ครับ เดี๋ยวบ่าวน้อยก็จะวางไว้นี่ก่อนพี่น้อง หนักแล้ว เดี๋ยวค่อยจะมาเก็บใหม่ พาพี่พาน้องชมบรรยากาศ ที่ว่าแรงงานไทยเฮาเพิ่นเก็บบักม่วงก่อนครับ อันนี้ร่องผู้ใดเนาะร่องนี่ พ้อหน่วยสุกเล็งมาคือเก่าแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าสูงเอาบ่ถึง พุ้นครับ สูงๆ เอาบ่ถึง นี่ครับ เอาไว้ก่อนครับพี่น้อง แล้วค่อยจะเอาถุงมาหาเก็บครับ เอาคือได้หน่อยแท้ ร่องผู้ใดนี่เนาะ ยังทันได้เต็มอยู่ตัวนี้ <laughs> คนศรีลังกาเพิ่นเก็บกันสามคนครับพี่น้อง เพิ่นก็เลยเต็ม เพิ่นเลยได้หลาย คนไทยเฮาก็เก็บกันสองคนนะครับ สองคนต่อบล็อก เอา สู้ๆ ครับ สู้ๆ บ่มีสงครามแล้ว ปลอดภัยดี นี่ครับ เอาหล่อนๆ นะครับ ข้างล่างก็มีหลาย พุ้น สองคนครับร่องนี่ พุ้น เออ สู้ๆ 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 บ่สู้ก็บ่ได้ละ ได้มาแล้ว <laughs> ครับพี่น้อง มา 10 คนครับพี่น้อง อยู่ป่านี่เก็บอยู่ 10 คน ครับ นี่ครับ สวนมะม่วงประเทศอิสราเอลนะครับ พันธุ์โอเมลครับพี่น้อง งามๆ ครับ มะม่วง จะออกสีม่วงครับพันธุ์นี่ ม่วง พอมันสุกแล้วมันก็จะออกแดงๆ หน่อยนึงนะครับพี่น้อง ครับ อันนี้ร่องผู้ใดเนาะครับนี่ โอ้ เก็บทางพุ้นครับร่องนี่ พาชมบรรยากาศนำกันครับพี่น้องครับ ก็บ่ยาวครับ แบบว่าย่างตรวจเพิ่นไปนำ ชมบรรยากาศไปนำครับพี่น้อง นี่ครับ แรงงานไทย อันนี้มายานะครับนี่ พันธุ์มายา ตัวนี้เพิ่นบ่เอาเด้อหัวหน้า พันธุ์มายานี่ มายานี่ หน่วยสุกเอาไว้กินเลยนะครับ นี่ครับ ฮู้จักอยู่ตั๊วหัวหน้า นี่พันธุ์นี้บ่เอานี่ พันธุ์นี้บ่เก็บนี่ เขียวๆ แบบนี้
ครับผม
นี่ครับ เก็บร่อนๆ นะครับ แรงงานไทยเราสู้ๆ ครับพี่น้อง ไม่มีสงครามแล้วช่วงนี้ นี่ครับ ดกครับพี่น้อง พันธุ์ป่านี่ครับ ดก โอ้ ทางนี้คือจวดแต่ใกล้เต็มแล้ว เก็บบ่หล่อน นี่ครับ כן, כמה אני צ'ק.
לא הרבה, לא נקי.
כן, כן, אני צ'ק.
תגיד צ'נצ'ן.
אני צ'ק הכל.
גם תאילנד מזלג כל הזמן צ'ק, תסתכל.
מסתכל. เดี๋ยวพี่น้อง บ่หล่อนครับ หลาย ห้ามข้ามครับพี่น้อง เก็บให้เบิด เพราะว่าแพง ราคาหลายบาท หัวหน้าว่างเพิ่นก็จะมาเช็คนำผม หัวหน้าอีกผู้หนึ่งเด้ ร่องนี้เด้ บอกเพิ่นเด้อ กลับมาเอาเด้อ เอาให้หล่อนทุกต้น เช่น อันนี้สกิดกำ
עבודה פה.
ออนแมทบ่ะ ใช่ไหม กำศรีลังกา กำอันนี้สกิดศรีลังกา กำอัตตาสกิด นี่ครับพี่น้อง ทางเทิงเพิ่นเอายังบ่หล่อนครับพี่น้องนี่
נוי, צ'נצ'ן צריך צ'ק.
เด้อ
לא לישון.
ขอบคุณครับ หัวหน้ากลับมาเอาในเรื่องบ่หล่อน ที่มันไล่ไม่เพียเต็มอยู่นำหัวมันนะครับ นี่
גם פה מישהו שורה.
เช่น นี่สปีกอากนชูวะ นี่มันบ่หล่อน เก็บให้หล่อนๆ เนี่ย เหลือหลาย <laughs> นี่ครับพี่น้อง จะเบิ่งไปสู่ร่องแล้วครับพี่น้อง หัวหน้าเพิ่นก็มาเบิ่งนำ นี่ครับ บรรยากาศก็สิประมาณนี้ครับ สำหรับเช้านี้นะครับ จักหน่อยก็จะวุ่นวายจักหน่อย เพราะเพิ่นเก็บเต็มแล้วก็จะได้ไปล้างครับพี่น้อง อ้าว สู้ๆ คนหนองหานครับพี่น้องนี่ บ้านอิหยังก็ บ้านดอนกอย เดี๋ยวเช็คผู้บ่าวบ้านดอนกอยก่อน ร่องผู้ใดร่องนี่
ร่องนี้เขาเจ้าซุ่มไปป่าใหม่
บ่ แต่ว่าบัดนี้อันอีกผู้ใดมาเก็บอยู่นี่นะ เออ กลับมาเล็มให้เพิ่นนี่เด้อ นี่ มันมีหลายนะ บ่หล่อน พี่หน่วยส่ำนี้ก็เอา นี่แหละครับพี่น้อง เมื่อวานนี้เพิ่นเก็บนำกันแล้ว บัดนี้คนใหม่ คนที่เก็บอยู่ร่องนี้เมื่อวานนี้นะครับ เพิ่นไปอีกป่าหนึ่ง ไปอีกป่าหนึ่ง แล้วบัดนี้ผู้นี้เพิ่นมาเก็บนำก้น เพิ่นก็ไปเริ่มใหม่ มันบ่หล่อนแต่เมื่อวานครับพี่น้อง ก็ต้องให้เพิ่นมาเก็บนะครับ เพราะว่าเพิ่นเปลี่ยนกัน เพิ่นบ่อยู่ร่องเก่านะครับ อีกร่องหนึ่งครับ นี่ครับ ตรวจเช็คทุกร่องนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมก็จะตรวจเช็คเพิ่นเบิดแล้วก็จะไปเก็บบักม่วงสุกอีกครับพี่น้อง นี่ครับ ต้นนี้ยังทันได้แล้ว อ๋อ ต้นนี้ยังทันได้แล้วครับ บ่เป็นหยัง นี่ครับ ตรวจเช็คไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ บรรยากาศก็สิประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวบ่าวน้อยก็จะไปย่างเบิ่งอีกรอบนึงแล้วก็จะไปเก็บบักม่วงสุก พอได้ฝากพี่ฝากน้องเฮาช่วงเช้ามีเวลาครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศการทำงานที่ประเทศอิสราเอลครับพี่น้อง เก็บมะม่วงสุกนะครับ เอ้ย เก็บมะม่วงส่งโรงงานครับพี่น้อง หน่วยสุกแต่ว่าบ่าวน้อยจะมาเก็บเอาไว้กินนะฝากพี่น้องครับ นี่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาโดยตลอดครับผม ครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ พี่ๆน้องๆครับ